สวัสดีค่ะ ในวันงานวิสาขบูชาที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเมือง Purmerend แห่งนี้ แท้จริงวันวิสาขะได้ผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่วันนี้ทางวัดได้มีโอกาสได้จัดงานให้ ชุมชนคนไทย แล้วก็ยังมีพระภิกษุณี จากพม่ามารูปหนึ่ง คนเวียดนามทั่วๆไปก็เห็นเข้ามา สักการะบูชา หลวงพ่อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสาธุอนุโมทนากับท่าน เจ้าภาพโรงทานทุกท่านทุกอย่างเลย ของนั้นมีเยอะมาก ทั้งของอาหารหวานคาว ขนมจีนอีกนะคะ เยอะมาก แล้วก็ที่ทำเนียบสถานทูตไทยที่กรุงเฮก ก็มาสมทบด้วยนะคะ เรียกว่าพยายามที่จะทานทุกอย่าง <laughs> ต้องชิม ไม่ได้เดี๋ยวใครถามแล้วตอบไม่ได้ว่าได้ทานอันนู้นทานอันนี้หรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่ได้ทานทั้งหมดเขาเยอะจริงๆ ใน วันสำคัญของวันนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ เรียบง่ายจริงๆในลักษณะที่ว่าไม่ได้มีคนมาร่วม ก็ได้ยินเหมือนกันค่ะว่าไม่ทราบข่าว แต่ไม่เป็นไรค่ะ งานอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆ ของทางวัดนั้นยังมีอีกเยอะ และที่สำคัญและความจริงแล้วทุกปีทุกปีนะคะ เป็นทางด้านพิธีของพระพุทธศาสนานั้นก็มี ให้ร่วมได้ทุกปี อีกทั้งเป็นงานรื่นเริงเทศกาลไทย งานสงกรานต์ งานลอยกระทง และงานอื่นๆอีกที่พิเศษพิเศษนะคะ ที่วัดนี้ก็จะจัด เยอะมากเลย หมุนเวียนเปลี่ยนไปแทบจะไม่มีเวลา จิตอาสาเลยนะคะ ว่าต้องทำกันตลอด งานที่ดูเรียบง่าย และที่สำคัญหัวใจสำคัญก็คือ เป็นการเวียนเทียนเพื่อน้อมรำลึกถึง พระคุณของพระพุทธองค์นะคะ ที่ สิ่งแรกที่พระองค์ท่านได้ตรัสรู้ แล้วก็ได้ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ พิจารณา จนถึง ขั้นตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง และหลังจากนั้นก็เผยแผ่ ศาสนาพุทธ ทั่วๆในอินเดียนะคะ แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือ วันปรินิพพาน ของพระพุทธองค์ แต่ว่าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเนี่ย มาร่วมกิจกรรมด้วยกันก็จะเป็นการแสดงถึงพลัง นะคะแล้วก็เป็นการสร้างพลังให้กับตัวเราเองด้วยเหมือนกันด้วยความที่ ความเชื่อความศรัทธา ในช่วงหลังๆเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากเลยเขาบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ความเชื่อแต่คือความจริง เพราะว่าหลักธรรมนั้นประกอบไปด้วย ในสิ่งที่เป็น จริงในธรรมชาติก็คือสัจธรรมเพราะสิ่งอะไรที่เป็นความจริงนั่นก็คือเป็นธรรมทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งว่าถ้าได้เดินตามทางและน้อมเข้ามา ปฏิบัติในชีวิตของเราเองแล้วทางด้านความคิดนะคะ ก็จะ ประสบกับ สงบสุขนะคะเพราะด้วยการที่มีสตินั่นเอง แต่วันนี้ก็มีรำหลายชุดหลายคณะนะคะแต่ก็มีโอกาสได้สองเพลงที่นำมาฝากให้ได้ชมกัน และส่วนนอกนั้น ออของคณะ ไทยอีสานอินเตอร์เทนเมนต์ก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะที่เพจของคุณชมพู่เองหรือว่าไทยอีสานอินเตอร์เทนเมนต์ และตอนนี้ข้างหลังแล้วทุกคนก็ยังไม่กลับนะคะก็ยังคงซ้อมเพื่อเพลงอื่นงานอื่นต่อๆไป ในส่วนที่เป็นร้านค้าอันนั้นไม่พลาดเลยนะคะว่าจะต้องนำมาฝากและตัวเองก็อยากที่จะได้เห็นได้ว่าใครมาขายอะไรอย่างไรบ้าง ก็จะมีร้านของคุณตุ่นซึ่งรวมกับของ สวนผักอรสา ได้มาตั้งร้านขาย ต้นเบี้ยหรือต้นกล้าเล็กๆนะคะก็ถูกใจคนที่สำหรับที่อยากจะซื้อไปแล้วก็ไปปลูกในสวนของตัวเองได้เด็ดกินทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ดีก็ดีทำให้จิตใจสบายผ่องใส เฝ้าดูว่าแต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละอย่างนั้น มีการเจริญเติบโตอย่างไรโอ้ยกว่าจะออกดอกกว่าจะออกผลกว่าจะแตกยอดออกมานะคะ ขนาดเราปลูกไม่กี่ต้นนะแล้วลองคิดดูก็แล้วกันคนที่เขามีสวนใหญ่ๆอย่างคุณอรสาเนี่ยอย่างคุณทิพย์ที่เบลเยียมเนี่ยโอ้ยเขาจะต้องใช้เวลาอยู่กับต้นไม้อย่างไรนะ <laughs> คงทราบกันอยู่แล้วล่ะค่ะตื่นแต่เช้านอนก็ดึกตื่นก่อนต้นไม้อีกแล้วพอต้นไม้ ไม่มีแดดอะไรแล้วต้นไม้หลับแล้วนี่ก็ยังหลับไม่ได้เพราะต้องเก็บต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นเลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่าต้องเคลียร์ทั่วๆไป ถึงว่า ต้นไม้หรือผักอะไรเนี่ยโอ้ยโตเอาโตเอาได้รับการบำรุงรักษาที่ดีนั่นเอง แล้วก็มีร้านผักของคุณกุ้งกับลูกๆนะคะสองร้านมีพี่สำราญขนมของหวานตอนนี้พี่สำราญยังอยู่แต่ว่าร้านผักนั้นก็ไป กลับกันไปแล้วอสาเพิ่งออกรถไปเมื่อกี้แต่ส่วนของคุณกุ้งนั้นกลับไป หลังจากทานอาหารแล้วเพราะว่าเห็นบอกว่าจะต้องไปขายที่อื่นอีก วันนี้โอกาสพิเศษกิจกรรมที่ได้ทำในการสัมภาษณ์แม่ค้าก็คือคุณกุ้งเนี่ยแหละค่ะเพราะปกตินี่โอ้โหแบบกุ้งจะจัดของนู่นนี่อะไรตลอดเวลาเลยแต่วันนี้พอมีเวลาว่าง ก็ถือโอกาสเจาะเวลานิดนึงดึงตัวมาว่ากุ้ง ที่มาขายของเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะก็ดีมากเลยได้ทราบกัน สนใจอะค่ะว่าในการที่ความจริงแล้วแม่ค้านี่จะเหนื่อยนะคะไหนจะต้องสั่งของไปรับของแล้วพอรับมาก็จะต้องมาจัดมาเรียงใส่ราคานู่นนี่แล้วบางทีออนไลน์อีกก็ต้องส่งออนไลน์ให้อีกแล้วขายก็ไม่ใช่ขายที่เดียวไปที่นู่นที่นี่แล้วมิหนำซ้ำขายวันหนึ่งบางทีสองที่สามที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแยก แยกอะไรอ่ะแยกบุคลากร <laughs> ให้คนนั้นลูกคนนี้ไปขายงานนั้นลูกคนนี้ไปขายงานนี้ก็โอ้โหแบบน่าน่าชื่นชมนับถือน้ำใจเลยก็ยังบอกว่า กุ้งพี่ขอขอบคุณในนามของของลูกค้าหรือว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยซึ่งว่าชีวิตมีความสุข สบายกายสบายใจเพิ่มมากขึ้นจากการได้กินของอร่อยๆขี้เหล็กนะหน่อไม้อย่างเงี้ยโอ้โหหลายอย่างเลยเรียกว่า เราเราเห็นแล้วบางทีโอ้เนาะเหมือนอยู่ตลาดไทยอะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะคนที่เขาชอบ เอ่อทานนู่นทานนี่แล้วพอได้ทานที่นี่เนี่ยซึ่งไม่ใช่ว่าที่บ้านเราเนี่ยเขามีความสุขใจซื้อกลับไปบ้านแล้วก็ไปสุขใจต่อที่บ้านปรุงอาหารเองทำเองตำน้ำพริกเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นเลย ต้องขอกราบอนุโมทนา นะคะท่านเจ้าอาวาสซึ่งท่าน ได้เป็นผู้นำนะคะในการที่จะจัดงานทุกๆอย่างเนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่า คนไทย ในชุมชนไทยของของเราที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยได้มีโอกาส มาทำ กิจกรรมร่วมกันนะคะซึ่งว่า พวกเราโชคดีค่ะที่มีวัดเป็น ศูนย์กลาง รวมจิตใจนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆทั่วไปและตรงนี้ก็จะพูดได้ว่าก็คือบ้านที่สองจากบ้านจริงๆที่โยกย้ายมาอยู่กันที่เนเธอร์แลนด์นี้ นะและได้ยินเสียงดนตรีไทยๆนี่ค่ะภาษาไทย การเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนนอบน้อม หน่อย สุขใจมากเลยค่ะ ขอบคุณธรรมชาติที่เนเธอร์แลนด์ด้วยร่มเย็นนะคะ อยากที่จะอุ่นๆตากแดดหน่อยก็มายืนใต้แดดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใต้ร่มมันก็จะ หนาวๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าชีวิต อยู่ได้ ดีๆ ชีวิตที่เลือกได้มีความอิสระเสรี ในชีวิต สวัสดีค่ะ